เลยครับเจ้าทองหลังจากถูกทำร้าย
องค์หญิงนาตยาก็มีคู่ครองอยู่แล้ว อีกทั้งฝีไม้ลายมือก็เก่ง
ก็มาล้มลงเหมือนจะนัดกันไว้เลยครับเนี่ย
ตายแล้ว นี่ แม่จันมาลี ดูสิผู้ชายทั้งสองคนนี้ มีเลือดเต็มตัวเลย
นั่นน่ะสิเพคะ
จะทำยังไงกันดีเนี่ย
พระพี่นางเพคะพระเทนเย็นก่อนยังไง
มาแล้ว
เราช่วยเหลือผู้ชายสองคนนี้ไว้ก่อนน่าจะดีกว่าไหมคะ
ถ้าหากว่าเขาเป็นคนร้ายล่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะเพคะ
จะช่วยเหลือเขาเอาไว้ เขา เอาไว้ไม่ได้ ช้า สงสาร หนักหนา จะช่วยไว้ เป็นไงบ้างคะ โอ้ย ตายแล้วอย่าเป็นอะไรนะ คุณรู้หรือยังนะ
รู้สึกตัว ว่าไม่ตาย ว่าไม่ตายไว้ชีวิตใคร มาช่วย เรานี้
ตายแล้ว อย่าเป็นอะไรนะคุณ
ให้รอดตายโอ้ยเจ็บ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 
ปลอดภัยแล้วนะคะ เจ็บตรงไหน
โอ้ย
เจ็บหลังเจ็บหลัง
ตรงนี้เหรอ
ใครก็ได้ช่วยเราด้วย
แล้ว คุณฟื้นหรือยังเนี่ย ฟื้นแล้วเพคะ
คงเป็นบุญหนุน
เจ็บ
นำ หนุนนำเราทำไว้ จึงได้รอดปลอดภัย ในวันนี้ โอ้
คุณปลอดภัยแล้วนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะ เลือดเต็มตัวไปหมดเลยเพคะเป็นอะไรเหรอคะ
เออ
เป็นอะไรหรือเปล่าคุณตกใจอะไรเหรอคะ
นี่
ฮะ
พี่ นี่เราตายแล้วใช่ไหม
ทำไมวะ
เรามาเจอนางคว้า
แหม
นางฟ้าไม่ใช่นางคว้า
คุณปลอดภัยแล้วค่ะ
นี่คนหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนใช่ไหมไม่ใช่นางฟ้าใช่ไหม
โอ้ย
ไม่ใช่ เดี๋ยว
โอ้ย
จะมา เดี๋ยวก่อน
ไปไหนอะ
เดี๋ยวมานะ
ไปไม่เอาไม่ไป
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไปไหนเรา
นี่ จะบ้าเหรอ
เออบ้านั่นแหละ
อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉันนะ
ทำไมแตะไม่ได้น่ะ
อุตส่าห์ช่วยเอาไว้
ก็ช่วยนั่นแหละช่วยให้ตลอดดิ
ดูท่าทางแล้วจะไว้ใจไม่ได้นะเนี่ย
พี่นางเพคะ
เพชรทอง
อันตรายแน่เลยเพคะ
อะไร ผู้หญิง
เราไม่นึกรู้เลยว่าใน เราเดินหลงมาแล้วเจอผู้หญิงที่สวยแบบนี้
ผู้หญิง
ดูสิสองคนนี้สวยมาก
ใช่ผิวสีทองอะพี่
สวยไหม
โอ้โหอย่าบอกใครเชียวสวยมาก นี่ตอนแรกผมนึกว่าเรามาอยู่ที่ทะเลนะเนี่ย
ทำไมอ่ะหมายความว่า
จมูกชุดสีทองผมนึกว่าไอเรือบานาน่า
นี่ สาช่วยไว้แท้ๆเลย
อย่
รางวัล
เอาอย่างนี้เดี๋ยว
าไปบอกมันนะเดี๋ยว
ก่อน
ไม่บอก
มันเอาเดี๋ยวมันได้ยินมันว่าเอา
พูดข้างหลังเดี๋ยวไปขอบคุณเขาก่อน
ไป ครับ
คุณผู้หญิงครับ
ค่ะ
ผมสองคนต้องขอขอบพระคุณมาก ที่ช่วยเหลือเขาไว้
ไม่เป็นไรค่ะคุณปลอดภัยก็ดีแล้ว
ปลอดภัยแล้วคุณมีชื่อว่าอะไรล่ะครับ
ฉันชื่อว่าเมยจามรีจ้ะ
ไม่จามรี
ใช่
แล้วคุณล่ะชื่ออะไร
ฉันเองน่ะมีชื่อว่าศรีสุพยารัตน์
ชื่อยาวมาก
ก็ฉันชื่อแบบนี้แล้วทำไมเล่า นี่คุณ
นะ
แล้วคุณน่ะชื่อว่าอะไร
ผมเองชื่อ
จ้ะ
เทพทอง
นึกว่ามึงลืมเทพทองน้องชาย
เอาน้องชายเหรอเนี่ย
เป็นน้องชาย
ตายแล้วคิดว่าพ่อ
ทีหลังนะทำหน้ามันตึงๆไว้ดิมึงก็ชอบทำหน้าหย่อนไว้เงี้ย
พี่นาง
เขานึกว่ามึงแก่ดิ
ไอ้โบท็อกเข็มเท่าไหร่โบท็อก
หน้าหนูแก่เองเลยค่ะ
8,000
เดี๋ยวกูฉีดแม่งยกกล่องเลยว่ะ
เยอะเดี๋ยวมึงทำเยอะ ทำเยอะเลย
นี่คุณเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ
ครับ
ฉันช่วยเหลือคุณเอาไว้ฉันจะให้คุณพักอยู่ที่นี่ก่อน
ขอบคุณมากเลยครับ
หากแม้ว่าคุณหายดีแล้ว คุณก็ค่อยกลับเมืองของคุณไปนะคะ
อยู่
ขอบคุณมากอย่างสูงเลย
มาใกล้ๆได้ไหมอ่ะ
นี่ อะไรเล่า
อยู่ให้อยู่นานแค่ไหน
ก็คุณหายดีแล้วคุณก็ค่อยกลับไปไง
ตอนแรกก็อยากหายแล้ว
ขอบคุณนะที่ช่วยเหลือ